โอ้ยมีแต้มด้วยพี่น้อง นี่พี่น้อง นั่นนั่นนั่น โอ้ยเข้าอยู่ด้วยพี่น้อง จักตัวนอนเนาะ นั่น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 โอ้ยเข้าอยู่ด้วยพี่น้องเด้อนั่น เห็นไหมครับนั่น สวัสดีครับพี่น้องครับเจอกันเดียวก็อีสานบ้านดอนครับพี่น้องวันนี้ อีสานบ้านดอนก็จะพาพี่น้องมา ใส่ตุ้มกบเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับตุ้มกบแงบกบแล้วครับพี่น้องนี่ครับสามหลังครับพี่น้องพอใส่ไก่ครับใส่อยู่หลังบ้านนี่ครับ นี่ครับพี่น้องไปเบิ่งวิธีการใส่ครับ นี่ครับใส่หลังบ้านเลยล่ะไปครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องไม้เขาครับมันใส่มึงนี่แล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเหนียวขวดเลยครับพี่น้อง ขวดให้เป็นหลุมเลยครับพี่น้อง ขวดให้เป็นหลุม กาบาตั้งตุ่มเลยครับพี่น้องเนาะ มีน้ำแค่ๆจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ กบมันมัก ขี้ตมเนาะพี่น้องเด้อ แค่ๆจืนๆจักหน่อยครับ กดลงไปแล้วครับพี่น้อง แต่มีเสียมก็แห้งดีเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ผมมีเสียมครับ นะครับ กดออกกดออกเป็นหลุมเลยครับพี่น้อง นี่ครับ กาบา ถ่วมง่ายเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง กาบาถ่วมง่ายเลยครับพี่น้อง นี่พอดีครับพี่น้อง ลอยๆครับ มองนี้น้ำยังไหลอยู่ครับนี่ แต่กระบอกเป็นหยังครับ ใส่ได้คือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ หาผักหาหยังมั้ง โปะไว้ด้วยพี่น้อง นี่ใส่ง่ายๆครับ ไม่ต้องพิธีพิถันหยังมากมาย สำคัญอยู่กับเหยื่อครับพี่น้องนี่ เหยื่อนี่คือปลาสดๆเลยพี่น้องเอามาสับครับสับละเอียดเลยครับนี่ครับสับตั้งแต่ช่วงเช้า ช่วงบ่ายมาใส่เลยพี่น้องเด้อ นี่ครับมันจะพอดีครับอย่าให้มันเน่าเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นกินข้าวๆครับนี่วิธีใส่ ไม่ต้องใส่หลายครับนี่ เอามือนี่หยิบเลยนี่ ถ้วยตรงปากเลยครับนี่ ให้มันติดน้ำตัวตุ่มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อาศัยกินครับพี่น้อง อาศัยกินข้าว กบมันจะเข้ามา น้ำกินนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับถ้วยเลยครับไม่ต้องถ้วยหลาย พอแล้วนี่ อันนี้ไปจะใส่อีกสองหลังนี่ครับนี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับใส่ง่ายๆครับพี่น้อง หายังพกไว้จักหน่อย นี่ครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาลุ้นกันครับพี่น้องมาจะเข่าบ่เข่านะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปใส่อีกสองหลังนี่ก่อนครับ ไปครับ ครับพี่น้องครับใส่เสร็จแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นกันนะพี่น้องเนาะว่าสิเขาปะเขานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับพี่น้องครับครับเจอกันพรุ่งนี้ครับลุ้นกันครับ <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องพยายามตุ้มกบครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับโอ้ฝนก็ตกเล่นเลยพี่น้องเลย บรรยากาศโอ้ย ในป่าเลยพี่น้อง ใส่ไปเริ่มจากหลังสุดท้าย หมู่บ้านนี่ครับเขาบ่ นี่ครับพี่น้อง คือบ่นี่ คือมิดซีรีแท้ โอ้ยมีแต้มด้วยพี่น้อง นี่พี่น้อง นั่นนั่นนั่น โอ้ยเข้าอยู่ด้วยพี่น้อง จักตัวนอนเนาะ อุ้ยตัวหนึ่งครับพี่น้อง แต้มหนึ่งครับพี่น้อง นี่อยู่ทางในครับ <laughs> ได้แต้มหนึ่งครับพี่น้องโอ้เดี๋ยว อยู่ข้างในนี่แหละ นั่น ขึ้นไปใช้แล้ว นั่นครับ ติ๊กอยู่หันเอาแต่แต้มหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเปิดอยู่บ้านครับ นะครับ เบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง เอา โอ้ฝนก็ตกด้วยพี่น้องเด้อ อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องนี่ใส่ไป หลังนี้เป็นหลังแรกนี่เมื่อวานนี่ เบื้องที่เข่าบ่ครับพี่น้อง นี่ ครับพี่น้อง คือบ่ โอ้ยบ่เข่าเด้อพี่น้องหลังนี่ แป๊กครับนี่ บ่เข่าครับ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง นี่สามหลังนะพี่น้องเนาะ นี่ครับไป เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ใส่น้ำตีน้ำเลยพี่น้องเด้อ โอ้ ครับพี่น้องหลังหนึ่งครับ คือว่านี่หลังนี่ เอาดุนกันครับพี่น้อง เขาบ่ โอ้โหมีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ <laughs> เขาอยู่ครับเขาอยู่อันโอ้ตัวบักใหญ่เลย เห็นมั้ยเนาะพี่น้องเห็นมั้ยเนาะ เปิดไฟก่อน นี่ครับพี่น้อง นั่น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 อุ้ยเขาอยู่เด้อพี่น้องเด้อนั่น เห็นนี่บ่ครับนั่น โอ้ย อุ้ยนะครับเป็นไงเตียวอยู่ นั่นครับพี่น้องกบครับกบกบ เขาอยู่ครับหลังนี่ เอา นี่ครับเอาโอเซ่โอเซ่ครับพี่น้อง สามใบแต่สองแต้มครับพี่น้อง <laughs> ว่าเข่าหลังหนึ่งเข่าสองหลัง ถือว่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านผ่านครับนี่ตุ้มผม ตุ้มกบ สามใบ ได้สองตัว เข่าสองหลังเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับพี่น้อง ครับพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ <laughs> ได้2แต้มครับพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเนาะใส่3อันได้2แต้มเข้า2ตัวเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องแค่นี้พี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ <laughs> สั้นๆครับพี่น้องคลิปสั้นๆ ไป กลับบ้านฝนตกโอ้ <laughs> ชมผลงานครับพี่น้อง นี่ผลงาน <laughs> เอาอยู่เลยนั่นๆออกซะเนาะ นี่ ฮ่าฮ่ากบหน่อยแล้วพี่น้อง ไป2แต้มครับพี่น้อง เขา2หลังทั้งนึงว่าเขาได้ไร
ไประบบ
นี่ มันโตบ่ไง โอ้ย นี่ <laughs> โอ้มีแต่กบหน่อย เอา 2แต้มเท่านั้นละพี่น้องเอ้ย เอาพอเดี๋ยวปุ่น หลังนี้ว่าเขา แป๊ก เอาเก็บไปใส่ไปแรง
ตาย